สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดสดเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับ หรือว่าตลาดสดเทศบาลหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้มันก็ขายดีกว่าเก่า เอามึงเอาละ
คุณผู้ชมครับ โอ้ไก่ย่างเป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้องครับ
โอ้
ไก่ย่างสูตรกันทรารมย์บ่ครับเนี่ย นี่เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยว
ไก่ย่างสูตรกันทรารม
เดี๋ยวจะถูกใจให้เลย เดี๋ยวเขาลงเพจวันนี้แหละ
ไก่ย่างสูตรกันทรารมย์ครับพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บนะครับ เป็นตากินนะครับ พี่น้องครับนี่
แม่ค้าสวยด้วย
ย่างสดๆให้เห็นเลยนะครับ พี่น้องครับโอ้ยพี่น้องคนนี่คือไก่ย่างสูตรกันทรารมย์แต่ว่าขายอยู่ในตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับ ตลาดสดเทศบาลโอ้ปลากับมีแม่ไข่พร้อมอุ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้ตัวละจักบาทครับเนี่ย
ตัวละ150 บาท
โอ้บักใหญ่เลย สุดยอดสุดยอดอ่ะตัวไหนสุกแล้วครับเนี่ยตัวไหนใหญ่กว่ากันใหญ่กว่าหมู่ตัวนี้บ่ร้อยเท่าไหร่ก็
150
เดี๋ยวผมจองไว้เด้อตัวนี้เด้อเดี๋ยวมาเอาเด้อจองไว้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวคนสิมาเอาก่อน
จ้า
<laughs> พี่น้องเบิ่งเด้อ150 บาทครับพี่น้องเป็นตาแซ่บแฮงครับหมักเรียบร้อยบ่ครับเนี่ย
แม่น
บ่ต้องมีน้ำจิ้มก็แซ่บเลยแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ปลาคอนี่ขายจังไดครับปลาคอนี่
ตัวละ50 บาท
ตัวละ50 บาทอ๋อคือว่าตัวนี้ที่ผมเอานี่คือ150บ่ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เด้ข้างๆกันนี่เด้ซ้ำกันบ่
ราคาเดียวกัน
อ๋อราคาเดียวกันตัวนี้เด้
120
อ๋อ120อ๋อครับ
ตัวนี้ก็150
ขอบคุณครับเดี๋ยวมาชมร้านนี้ก่อนเด้อบาดนี้ร้านนี้เพิ่นขายปลาดุกนะครับ พี่น้องครับอ้าวพี่น้องมาเบิ่งร้านนี้เพิ่นขายปลาดุกกับปลานิ่นแจ่วก็มีตัวนี้โอ้นี่พี่น้องครับเป็นตะกินขนาดเลยครับ พี่น้องเบิ่งโอ้ของศรีสะเกษเฮาเป็นตะกินครับพี่น้องปลาดุกตัวละจักบาทไหมคะ
ตัวละ25
ปลาดุก25 บาทนะครับ พี่น้องครับปลานิ่นนะครับปลานิล90นะครับ พี่น้องครับโอ้ร้านแถวๆนี่มีแตลาดเป็นตาแสบนะครับ พี่น้องครับเบิ่งเอาครับนี่พี่น้องโอ้ปิ่งปลาคอปิ่งปลาดุกปลาเข็งปลาเข็งจักบาทครับเนี่ย
60จ้ะ
ปลาเข็ง60นะครับ พี่น้องครับปลานิ่นปลาตะเพียนแม่ไข่โอ้มีแต่แนวเป็นตาแสบเลยครับ พี่น้องครับหมองนี้ด้านหลังตลาดเนี่ยเขาเอิ้นตลาดหยังก็ครับหมองนี้โอ้ตลาดคุณนายละมุนบ่ครับ อยู่ตลาดคุณนายละมุนเด้อครับเด้อพี่น้องขายนี่เบิ่งปิ้งปลานี่ผมเอาแล้วล่ะตัวหนึงนี่ผมจองแล้วนี่ตัวหนึง
คนงาม
เออแม่ค้าก็มีแต่คนงามๆตัวนี้ก็ไก่ย่างสูตรกันทราล่มครับพี่น้องครับเบิ่งเป็นตาแสบเป็นตาแสบโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลย
น้องแม่ทอง
คันผมบ่เป็นพิษโรคกินไก่นี่ผมสิเอาอยู่นะครับพี่น้องครับเป็นตาแสบแห้งครับพี่น้องนี่เพิ่นย่างไฟลุกบึบๆเลยครับพี่น้องครับนี่ละผมสนใจหมองนี่ละนี่ตัวนี้ละใช่ละของผมสุกแล้วบ่แม่ค้า
สุกแล้ว
กินได้เลยบ่ครับเนี่ยเอาตัวนี้ละครับตัวหนึง150บ่แม่ค้า 150 บาทนะครับ พี่น้องครับ ละตัวนี้ละ อ่ะ ไปขาเพิ่นใส่ถุงให้แล้ว อ่ะ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ